อ่าครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยนะครับ ครับผมวันนี้เรามีสายด่วนนะครับผมจากเซียนกรุงเทพ หรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับแนวทางนะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี ขอกันมากันเยอะนะครับผมบอกว่าให้ตามเซียนกรุงเทพให้หน่อยนะฮะผู้ใหญ่ใจดีกรุงเทพเซียนกรุงเทพนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เข้านะฮะเข้าเลขวิ่งนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะสำหรับเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของเซียนงวดประจำวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราต่อสายไปพูดคุยสอบถามแนวทางของเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับกันเลยครับผมเดี๋ยวตามแอดมินมาครับ
ครับครับครับ
เป็นยังไงครับไปตลาดมาเหรอครับผม
ครับ
อ
ไปืตลาด
ม ครับ งวดงวดที่ผ่านมาวิ่งวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเซียนเนาะ
เป็นไง ครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับได้ ทำหรือยังหรือว่ายังไงครับผม
ทำแล้วทำผมทำเสร็จแล้ว
อืม
พอหวยออกวันหนึ่งผมวันหนึ่งสองวันผมก็ทำเสร็จแล้ว
ครับ
เพราะว่าผมไม่รอแล้วทำแล้วผมก็คอยดูมันที่มันจะออกไงทีเนี้ย
ครับ
ผมไม่ทำหลายข้างผมคือผมทำทีเดียวจบ
โอ้
เพราะมันเป็นหวยสูตรมันไม่ได้หวยฝันไม่ได้หวยอะไร
ครับ ก็คือ เอฟ ซี ให้ตามนะครับผมตามตามให้หน่อยเซียนกรุงเทพนะฮะ
ชุดนี้ เด็ดๆเลยนะ
เด็ดๆเลยเหรอครับเนี่ยงวดนี้
เออ ทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างเลยเด็ดๆเลยแหละงวดนี้
โอ้งวดนี้มีสามตัวไหมครับ
มีสามตัวนะ สามตัวบนสองหางแล้วก็ข้างล่างอีกสามหาง
อืม
แล้วก็ตัววิ่งอีกตัววิ่งอีก
แต่วิ่งนี่เคยหลุดบ้างไหมครับวิ่งครับ
ส่วนมากมันก็ธรรมดามาละบางทีแต่ว่าช่วงนี้มันก็ ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่หรอก
ครับ อืม
งวดที่แล้วมามัน ผมแปดผมไปเล่นเจ็ดแปดแปดเจ็ดไงผมไปเล่นลอตเตอรี่ไว้ไง
เอ้า ถูกไหมครับผมงวดงวดที่แล้วเซียนถูกไหมครับ
ถูกลอตเตอรี่สองใบสามใบ
อืม เจ็ด
มันส่วนมากมันไม่แน่นอนมันบางทีมันก็ลงข้างล่าง
ครับ
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันบนบนบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันคงจะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะวันนี้นะ
งวดประจำวันที่หนึ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แสดงว่ามีความมั่นใจเลยใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็คือเลขเซียนมันมีมีไม่หลายหางนะครับผม
ครับ
ครับ
ก็ไม่ค่อยหลายหางเท่าไหร่หรอกสามตัวมีแค่สองหางบน
ครับ
แต่ที่นี่ข้างล่างมันจะมีสามตัว ข้างล่างมันจะมีสองตัวไม่ต้องกลับ
แบบไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ
เออแบบไม่ต้องกลับเลยข้างล่างนะ
ครับ อืม ทีนี้ขอขอชมเลขหน่อยครับเซียนครับ
อ่าเลขวิ่งบน
วิ่งบนเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งจดก่อน
เออ
วิ่งบน
เออ
ครับ
วิ่งสี่
วิ่งสี่
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ โอ
เออ้จับคู่สามตัว
ครับผม
สี่หกห้า
อืมเรียงเลย <laughs> ถ้าสี่ห้าหกนี่แจ๋วเลยเนาะ <laughs> สี่หกห้าครับ
อื ม เออสี่หกสอง
สี่หกสอง
แค่นั้นแหละสามตัวสองตัวไม่สองตัวถ้าเล่นตัดอยู่ในนั้นเลย บนนะ
ตัดเอาในนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่ลงข้างล่างฮะ
ตัดเอาในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ตัดเอาในนั้นแล้วส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่นหรอกสองตัวจะเล่นสามตัวเลยเวลามันมามาสามตัว
กลับด้วยไหมครับผม
ก็แล้วแต่
แล้วแต่นะครับ
กลับก็โต๊ดก็ได้ส่วนมาก ไม่ต้องกลับนะ
ส่วนมากเซียนนี้ไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม เซียนไม่ต้องกลับ
ข้างล่างนะข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี่ไม่ต้องกลับเลยนะ
ครับ ล่างครับ
วิ่ง
ครับ
วิ่งห้า
วิ่งห้า
อืมจับคู่
ครับ ครับผม
แปดห้า
แปดห้า
หกห้า
หกห้า
แล้วตัวเด่นแล้วก็ตัวรองมันมีอยู่อีกตัวตัวหนึ่ง
ครับ
หกเก้ากับหกสองครับ
หกเก้ากับหกสอง
ไม่ต้องกลับเลยนะ เออ ผมจะเน้นให้นะตัวที่ผมชอบนะผมแปดห้ากับหกเก้านะข้างล่างนะไม่ต้องกลับ
หก ครับ แปดห้ากับหกเก้านี่คือไม่ต้องกลับใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกลับเน้นเน้นให้สองคู่ข้างล่างนะ
อืมครับผม
ไอ้หกห้ากับ หกสองนี่ นิดนิดหน่อยหน่อย
เป็นตัวรองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวรองมัน แต่ว่าตัวเด่นมันมีแปดห้าแหละแปดห้าแปดห้าเด่นกว่าหกเก้า
อืม หกเก้า
อืม
สองตัวนี้คือตัวเด่นเลย
ครับสองตัวนี้คือตัวเล่นเด่นเลย เล่นได้เลยตัว สองตัวนี้
โอ้ สามตัวแล้วครับสามตัวตัวเด่นตัวไหนครับผมคู่ไหนครับ
สามตัวเด่นมันจะเป็นคู่แรกอะ
สี่หกห้า
เออสี่หกห้าเนี่ย
สี่หกห้าเดี๋ยววงกลมไว้นะครับผม
แต่ว่าเลขมันไม่สวยหรอกแต่ว่าเลขมัน สี่ห้าหกมันเป็นเลขเรียงไง
ครับ
มันเป็นสี่หกห้า
สี่หกห้า
อืม
สี่หกสองนี่คือตัวรอง
ตัวรอง
ครับ วิ่งนี่คือสี่พันเปอร์เซ็นต์บน
พัน ใช่ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปเอาตัวมาเกาะคู่เลย
สี่นี่หลักร้อยเหรอครับเซียนครับ
โอ้ไม่แน่แต่แต่มันมาอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือหลักสิบ
โอ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้บอกไม่ได้
้ ครับ
เกิดมันมาหลักสิบจะว่าไงเหรอไม่แน่นอน
ใช่ใช่ใช่ ส่วนห้าล่ะครับวิ่งวิ่งห้าล่างนี่มากี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ห้าล่างนี่ก็พอๆกันนะสี่กับห้านี่พอๆกันเลย
พันเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ
เออคือกันหมด
อืม ก็คือชุดเด่นก็คือวงกลมให้พร้อมเลยเนาะเซียนเนาะ
เออแปดห้ากับ หกเก้าแหละ
แปดห้ากับหกเก้าแน่นอนนะครับ
แน่นอน แน่นอน
ส่วนบนก็มีสี่หกห้านะครับผมชุดเน้นนะครับ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
อืม เมื่องวดที่แล้วก็ถูกเจ็ดแปดอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่
แต่แต่แต่ว่าในสูตรไม่มีเนาะเจ็ดแปดนะครับเนาะ
ไม่มี
ครับ
สูตรเจ็ดแปดงวดนี้ไอ้สูตรเจ็ดแปดที่ผมทำออก นี่นะมันผมเล่นสับไปสับมามันเป็นได้หกเก้างวดนี้
ครับ
มันเป็นได้หกเก้านะข้างล่างนะ
ก็คือจับไปจับมาได้หกเก้าใช่ไหมครับผม
แต่ ใช่ แต่ว่ามันไม่แน่มันบางทีมันก็เว้นงวดออกบางทีมันควรจะแปดห้ามาแทนไง
โอ้ก็เลยกันไว้นะครับเนาะ
เออกันไว้กันไว้ไง
ครับ
มาแน่นอน
อืมก็ถือว่ามีไม่หลายหางนะครับผม
มันไม่หลายหางหรอกแค่นั้นแหละเลขมันวนกันไปอยู่นี่แหละกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละ
ครับ
สี่หกห้าสี่หกสองบนไม่ต้องสองตัวไม่ต้องเอา
ครับ ครับผม
ข้างล่างเด่นตัวแปดห้าหกเก้าตัวรองก็หกห้าก็หกสองไม่ต้องกลับ
ครับ อืม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเซียนเนาะ
เออเป็นแนวทาง
มีโค้งสุดท้ายไหมครับผม
ว่ามันคงจะไม่มีนะมั้งเพราะว่ามันเป็นเลขล็อกมันไม่ได้เลขความฝันนะ
โอ้เป็นเลขล็อกใช่ไหมครับ
ครับเป็นเลขล็อกคือล็อกแล้วมันไม่ค่อยเปลี่ยนนะส่วนมากอะ
อืม
จะเล่นก็เล่นอยู่นี้สุวรรณสุดท้ายก็เล่นก็จะเล่นอยู่ในตัวนี้แหละ
ครับผมครับผม เอฟ ซี จะได้ไปหยิบลอตเตอรี่อะไรได้ทันนะครับเนาะเซียนเนาะ
อ่าไม่ต้องห่วงแน่หมู่วันนี้ก็วันที่สิบเก้าแล้ว
ครับผม
อีกหลายวัน
อีกหลายวัน เดี๋ยว
เออไปหาไปหาไอ้ไปหาตรงไหนมาเทียบเทียบกันดูก็ได้
ครับผม เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะย้ำอีกรอบนะครับเซียนครับ
เออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นเป็นไรอีกประมาณหวยจะออกสามวันสองสามวันแล้วก็ย่ำมาอีกก็ได้
ได้ครับผม
ย่ำมาก็บอกตัวเก่าคือเก่าแหละ
ครับ <laughs> บอกตัวเก่าคือเก่าเนาะ
อืม
เป็นแนวทางของเซียนกรุงเทพนะครับผมหรือว่าเซียนไม่ต้องกลับนะครับ เอฟ ซี ครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สี่ หก ห้า นะครับชุดบนนะครับสี่มั่นใจ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล่างมั่นใจ พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เซียนบอกมานะครับเนาะครับวงกลมให้มีแปด ห้า หก เก้าคือชุดเน้นนะครับหก ห้ากับหก สองเป็นชุดรองนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ